ครับสวัสดีครับผมนาย Supachai ศักดิ์ชัยกุลรหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองสองศูนย์สี่หก วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเขียนชิ้นงานในส่วนของส่วนประกอบช่วงล้อหน้านะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ครับเมื่อเปิดโปรแกรม SolidWorks ครับคลิกคำสั่ง New เลือกในส่วนของ Assembly กดโอเค นะครับ จากนั้น ใส่ชิ้นงาน แฮนด์ลงไปนะครับ โอเค จากนั้นก็ insert นะครับ component อื่นๆลงไป ก็คือ แกน คอหมุนจักรยานนะครับ ก็ใส่คอจักรยานลงไป แล้วก็ใช้คำสั่ง insert component นะครับ ใส่ กิฟมือจับลงไปนะครับ สองอันนะครับ ทำการกด Ctrl ค้างไว้ลากออกมาหนึ่งอันนะครับ นี้ผมคลิกขวาแล้วก็เลือก move นะครับ ก็หมุนมานะฮะ จากนั้นกด คลิกบริเวณผิวด้านใน ของกิฟเนี่ยนะครับ แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้ กด Alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากไป นะครับ ลักษณะนี้นะครับ เช่นเดียวกับฝั่งนี้นะครับ คลิกบริเวณด้านในกด Alternate ค้างไว้ลากไปนะครับ กดโอเค หลังจากนั้น ในคำสั่ง Mate เนี่ยนะครับ ผมทำการ คลิกขวาเลือก Select Other นะครับ แล้วผมก็จะเลือกขอบนี้นะครับ ขอบนี้นะครับ กดโอเค เช่นเดียวกับฝั่งนี้นะครับ ผมจะคลิกขวาเลือก Select Other นะครับ เลือกขอบนี้ นะฮะ จากนั้นผมก็คลิกขวาเลือก Select Other นะครับ ก็เลือกบริเวณขอบนี้นะครับ กดโอเค นะฮะ จากนั้น ผมมาทำการ คลิกที่ผิวด้านนี้ครับ แล้วก็ผิวนี้นะครับ กดโอเค หลังจากนั้นผมก็จะคลิกผิวนี้นะครับ ทีนี้ผมจะหมุนลงไปนะครับ ก็เลือกผิวนี้นะครับ กดโอเค จากนั้นเลือกผิววงกลมนี้นะครับ เลือกผิววงกลมนี้นะครับ กดโอเค ก็ได้ลักษณะนี้ ครับจากนั้นที่บริเวณ เพนนะครับ ด้านขวานะครับ ของคอ ของแฮนด์นะครับ แล้วก็ บริเวณด้านขวาของคอจักรยานนะครับ ได้มีความสัมพันธ์แบบ coincident นะครับ กดโอเค จากนั้นที่ top ที่ front plane นะครับ ที่ top plane นะครับ แล้วก็ top plane นะครับ ของแฮนด์ ได้มีความสัมพันธ์แบบ parallel นะครับ กดโอเค ทีนี้ชิ้นงานอันนี้ก็จะไม่สามารถขยับได้นะครับ หลังจากนั้นจะ insert component ลงมานะครับ ก็คือตะเกียบนะครับ สองชิ้น นะฮะ แล้วก็ insert ลงมานะครับ ในส่วนของ ตัวประคองหน้านะครับ จากนั้นผมใช้คำสั่ง mirror component นะครับ เลือก plane ก็คือ right plane นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของชิ้นงานนี้ จากนั้นกด next แล้วก็เลือก create opposite hand version นะครับ กดโอเค จากนั้นกด control ค้างไว้แล้วก็ลากนะครับ ในส่วนของตะเกียบที่เรา mirror ออกมาเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ลบ ตะเกียบ ออกไปหนึ่งอันนะครับ จากนั้นชิ้นงาน อันนี้ผมจะเปลี่ยนสีให้มีขนาดให้มีสีเหมือนตะเกียบอันเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือสีแดง นะฮะ ทีนี้ผมใช้คำสั่ง mate นะครับ ประกอบชิ้นงานลงไป ก็คลิกที่ผิวโค้งนี้แล้วก็ผิวโค้งนี้นะครับ กดโอเค จากนั้นผมก็จะเลือกผิวนี้นะครับ ก็ผิวด้านล่างนี้ครับ กดโอเค จากนั้นผมก็จะคลิก ส่วนโค้งนี้ครับ แล้วก็โค้งนี้นะครับ กดโอเค แล้วก็จะเลือกผิวนี้นะครับ ก็ผิวนี้นะครับ กดโอเค เช่นเดียวกับตะเกียบนี้นะครับ จะเลือกผิวนี้ แล้วก็ คลิกขวา select other นะครับ ผิวนี้นะครับ ผิวนี้ กดโอเค ครับจากนั้นผมจะทำการ เมทชิ้นงานต่อนะครับ ในส่วนของ front plane ของงานประกอบกับ front plane ของ ตัวประคองหน้านะครับ ผมจะกำหนดความสัมพันธ์ให้เป็นแบบ parallel นะครับ กดโอเค จากนั้นก็กำหนดความสัมพันธ์นะครับ ในส่วนของ ตะเกียบนะครับ กับ front plane เช่นเดิมนะครับ ให้มีความสัมพันธ์แบบ parallel เช่นเดียวกันนะครับ กดโอเค แล้วก็ตะเกียบอีกอันหนึ่งนะครับ คลิกที่ front plane แล้วก็ front plane นะครับ มีความสัมพันธ์แบบ parallel นะครับ กดโอเค หลังจากนั้นกดออกจาก mate นะครับ แล้วก็ insert component เลือก spring ลงไปนะครับ จากนั้นผมก็จะ control ค้างไว้แล้วก็คลิกลากออกมาอีกหนึ่งอันนะครับ จากนั้นผมใช้คำสั่ง mate นะครับ ผมจะเลือกความสัมพันธ์ดังนี้ ในส่วน right plane นะครับของ สปริงตัวที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ right plane ของ ตะเกียบตัวที่หนึ่งนะครับ ผมก็ความสัมพันธ์ให้เป็นแบบ coincident นะครับ กดโอเค เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของสปริงตัวที่สอง ครับ right plane ก็จะคู่กับตะเกียบตัวที่สองนะครับ ในส่วนของ right plane กดโอเค จากนั้นในส่วน top plane ในส่วนของ front plane นะครับตะเกียบตัวที่สอง แล้วก็ front plane ของตะเกียบตัวที่สองนะครับ กดโอเค จากนั้นก็เลือก สปริงตัวที่หนึ่งในส่วนของ front plane นะครับ แล้วก็เลือกตะเกียบตัวที่หนึ่ง front plane นะครับ กดโอเค จากนั้น ผมจะเลื่อนสปริงขึ้นไปนะครับ ทีนี้ผมจะกำหนดความสัมพันธ์แบบ tangent นะครับ ก็เลือกบริเวณผิวนี่นะครับ ทีนี้ก็เลือกผิวนี้นะครับ กดตกลง เช่นเดียวกับฝั่งนี้นะครับ ก็เลือกผิวนี้ แล้วก็เลือกผิวนี้นะครับ กดโอเค ถัดจากนั้นผมจะเลือกชิ้นส่วนมาตรฐานนะครับ ในส่วนของ นัทแฟงดินหนึ่งหกสี่นะครับ จากนั้นผมจะเปลี่ยนขนาดเป็น เอ็ม สิบสี่ นะครับ กดโอเค แล้วเราก็คลิกอีกหนึ่งอันเพื่อให้มันมีสองอันนะครับ จากนั้นผมจะใช้คำสั่งเมทนะครับ ทีนี้ผมจะเลือก รูภายในนี้นะครับ ก็ผิวนี้ ผมทำการกลับข้างนะครับ กดตกลง ผมจะลากมันขึ้นมาก่อน เอาเช่นเดียวกับอีกชิ้นหนึ่งนะครับ คลิกที่บริเวณผิวนี้แล้วก็ผิวนี้นะครับ จากนั้นกด สลับด้านนะครับ กดโอเค ผมก็จะเลือก หนึ่งขึ้นมานะครับ ลักษณะนี้ จากนั้นผมจะใช้คำสั่งเมทนะครับ แล้วก็เลือกบริเวณผิวนี้ ผิวนี้ครับ กดตกลง นะฮะ เช่นเดียวกับฝั่งนี้ครับ กดผิวนี้นะครับ กดผิวนี้นะครับ กดตกลง โอเคครับ เสร็จแล้วนะฮะ ครับ จากนั้นผมจะใช้ ชิ้นส่วนมาตรฐานนะครับ ในส่วนของ Hex Screw นะครับ ดินหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสี่นะครับ นะครับ เลือกขนาดเป็น เอ็ม แปด นะครับ กดโอเค เราใช้เพียงหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ ผมว่าใช้ชิ้นส่วนมาตรฐานนะครับ นะครับ เป็นนัทแฟงนะครับ ดินหนึ่งหกสี่นะครับ ขนาดก็คือ เอ็ม แปด นะครับ กดโอเค นะฮะ หนึ่งอัน หลังจากนั้นผมจะทำการใช้คำสั่งเมทนะครับ คลิกที่ผิวนี้ แล้วก็ผิวด้านในนี้ครับ จากนั้นกดฟิปนะครับ กดตกลง แล้วผมก็จะเลื่อนมันขึ้นมานะครับ ลักษณะนี้ จากนั้นก็ผมก็จะคลิกที่บริเวณผิวนี้นะครับ แล้วก็ผิวนี้ครับ กดตกลงนะครับ ทีนี้ผมก็จะคลิกที่ผิวนี้นะครับ ผิวนี้นะครับ แล้วกดตกลง ผมจะคลิกที่ ผิวนี้ครับ แล้วก็ผิวนี้ นะฮะ กดตกลง ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นใช้เปิดชิ้นส่วนมาตรฐานนะครับ เลือกในส่วนของโบลนะครับ ผมเลือกเป็น ตัวนี้นะครับ เอ็ม สิบ นะครับ กด ตกลงนะฮะ หนึ่งอันนะครับ จากนั้นใช้คำสั่งเมทนะครับ ก็เลือกอันนี้ แล้วก็ผิวด้านในนะครับ กดตกลง จากนั้นผมจะคลิกขวาแล้วก็เลือก transparent นะครับ ผมก็จะดึงชิ้นงานขึ้นมานะครับ จากนั้นใช้คำสั่งเมทนะครับ ผมจะเลือก บริเวณด้านล่างเนี่ยนะครับ ผมก็จะ ผมจะเลือกบริเวณ ผิวนี้นะครับ กดตกลง นะครับ กดออกจากเมทนะครับ ทีนี้ก็จะ ได้ นะครับ ชิ้นงานลักษณะนี้ หลังจากนั้นผมจะใช้คำสั่ง insert component นะครับ แล้วก็เลือก ในส่วนของล้อหน้านะครับ วางนะครับ ทีนี้ผมจะใช้คำสั่งเมทนะครับ เลือกบริเวณผิวนี้นะครับ แล้วก็ส่วนโค้งนี่นะครับ กดตกลง และทีนี้ผมจะเลือก ผิวนี้นะครับ แล้วก็ผิวนี้นะครับ กดตกลง หลังจากนั้นผมจะใช้ในส่วนของ ชิ้นส่วนมาตรฐานนะครับ เลือกเป็น Hectinus นะครับ ตัวนี้นะฮะ ลากมานะครับ ครับ แล้วก็เลือกขนาดเป็น เอ็ม สิบ นะครับ กดโอเค เสร็จแล้วเราจะใช้สองตัวนะครับ จากนั้นผมใช้คำสั่งเมทนะครับ ก็เลือกบริเวณผิวโค้งนี้นะครับ ก็เลือกบริเวณผิวนี้ ก็ตกลง นะครับ จากนั้นในส่วนของ คำสั่งเมทผมก็จะเลือกผิวนี้นะครับ ก็เลือกบริเวณผิวนี้นะครับ ทีนี้ผมจะกลับด้านหนึ่งทีนะครับ โอเค ตกลงไป ครับ จากนั้นเช่นเดียวกันกับอีกตัวหนึ่งครับ เลือกผิวโค้งด้านในเนี่ยนะครับ กับผิวนี้ กดตกลง แล้วก็เลือกบริเวณผิวนี้นะครับ กับผิวนี้ กดตกลง ครับ กดออกมานะครับ เนี่ยครับ ในส่วนของช่วงประกอบล้อหน้านะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ตามรับชม สวัสดีครับ